เราพร้อมที่จะสู้กับไอ้พรรคการเมืองที่มาครอบงำสวใช่ไหม เราพร้อมที่จะสู้กับสวที่เป็นขี้ข้าของทุนสามัญใช่ไหม เราพร้อมที่จะสู้กับสวที่เป็นขี้ข้าของทุนต่างชาติด้วยใช่ไหม เราต้องการสู้เพื่อชาติไม่สู้เพื่อพวกเรา เวลาประชาชนเดือดร้อนเราต้องการองค์กรอิสระที่วิ่งเต้นไม่ได้ใช่ไหม เพราะวันนี้มันพิสูจน์ให้แล้วว่าแม้แต่ปปช.มันก็บอกว่ามันวิ่งเต้นได้ไอ้เหี้ยเอ้ย ขนาดปปช.ดูน่าเชื่อถือกว่ามันจะบอกว่ามันวิ่งเต้นได้อย่างนี้นับประสาอะไรกับกกต.พี่น้องไอ้ชิบหาย วันนี้จึงประกาศฉันทามติร่วมกันเราจะระดมพลังของประชาชน 50,000 รายชื่อเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเพื่อให้สวมีการคัดกรองจากผู้ที่เป็นการทางการเมืองคือองคมนตรีและให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจสุดท้ายครับ ตะโกนดังๆไปเลยว่าต่อไปนี้พอกันทีไอ้พรรคการเมืองที่เข้าไปครอบงำพรรคการเมืองเข้าไปครอบงำสวพอกันที พอกันทีพอกันที และบอกกับไอ้พวกนี้เลยว่าแนวทางนี้จะทำให้สวเป็นอิสระและเป็นการทางการเมืองได้ผู้มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถเพื่อตอบสนองประชาชนไม่ใช่พรรคการเมืองครับน้อง